ดวงวันนี้คือมาชัวร์แน่นอนนะฮะยังไงแตกลุงไหม ฮึบ อุ้ยแตกลุงนะฮะโอเคกี่ตัว มาทุกคน มาลุ้นกันพร้อมกันนะครับปึ๊บ เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mheenoi Gamer กับเกม Blue Archive กันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็คลิปในวันนี้ผมจะไปสุ่มกาชาตู้ใหม่กันนะครับก็เป็นตู้ของน้องมาชิโร่ตัวนี้นะฮะซึ่งผมก็ได้มาแล้วนะหลังไมค์คือแบบเปิดไปรอบเดียวได้เลยนะครับอะไรกันครับเนี่ยดวงวันนี้คือมาชัวร์แน่นอนนะฮะ ซึ่งคลิปนี้ผมจะเปิด6รอบแล้วกันนะครับก็60 ตูมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว3ดาวจะออกมากี่ตัวนะครับก็หวังว่าจะออกมาเยอะๆนะ
出撃ですか？
ซึ่งไม่กี่วันก่อนนะครับเขาก็ได้มีการอัปเดต patch ใหม่นะครับก็เป็น patch ของน้องมาชิโร่ตัวนี้เลยนะฮะ โดยที่ตำแหน่งของน้องเนี่ยเป็น special นะหรือว่าเป็นตัว support นะไม่ใช่ตัวเดินนะครับก็เป็นตัว support ให้กับทีมซึ่งหลังจากที่ผมลองใช้น้องดูแล้วเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าน้องตีแรงมากนะครับตีทีเดียวนี่โอกาสตายมีสูงมากนะบอสนะ ก่อนที่เราจะไปเปิดตู้เนี่ยก็เดี๋ยวเราไปดู skill แล้วก็ passive ของตัวน้องกันดีกว่านะครับ ซึ่งตัวน้องอยู่ที่ตำแหน่ง special นะอันนี้แล้วก็นี่เลยนะครับ โดยที่ตัวน้องนี่บอกเลยว่าถือปืนก็เป็น sniper ที่แบบระยะความยาวของตัวปืนเนี่ยน่าจะยาวที่สุดแล้วของ sniper นะ โอ้โหน้องนี่ถือไปได้ไงเนี่ยคือแบบว่าสูงกว่าตัวน้องอีกเอาเรื่อง ซึ่ง skill ของตัวน้องเนี่ย skill นี้นะครับเป็น skill กดใช้นะ EX skill นะครับเมื่อเรากดใช้ skill นะครับใช้ค่า cost 3นะ ตัวน้องจะทำการเล็งเป้าหมายแล้วก็พร้อมตีเดี่ยวนะครับสร้างความเสียหาย 415% นะครับแล้วก็จะมีโอกาส 50% นะครับที่ความเสียหายนั้นจะเปลี่ยนเป็น 623% นะครับแรงมาก ก็เป็นรู้สึกว่า skill ของน้องเนี่ยจะแรงกว่าตัวคารินอีกนะครับคือแรงกว่าเยอะแต่โอกาสถ้าติดเนี่ยคือ 50% ไง ถ้าติดขึ้นมานี่บอกเลยว่าบอสตายนะฮะโดนทีเดียวนี่บอสเกือบตายได้เลยนะครับแรงมากนะ passive แรกนะครับ ทุกๆ20วินาทีจะสร้างความเสียหายเป็นวงกลมนะครับ 158% passive 2เพิ่มค่าคีของทีม 14% นะครับแล้วก็ passive 3เนี่ย คือการเพิ่มโจมตีให้กับทีมนะ 9.5% เลยนะครับเยอะมากก็เป็นตัว support ที่ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งผมก็มีแล้วแหละนะครับน้องๆก็จะงงว่าอ้าวแล้วพี่เปิดทำไมซึ่งมีตัวละครที่พี่อยากได้อยู่นะครับก็คือตัวน้องอันนะครับคือพี่ยังไม่มีเลย นะ เป็นตัวเดียวมั้งในทีมที่พี่ยังไม่มีนะครับที่ต้องการนะก็มีตัวน้องอันนี่นะครับโคตรอยากได้แล้วก็ไม่มีด้วยก็หวังว่าจะได้นะถ้าตอนที่แบบตอนได้ตัว3ดาวอะแล้วก็โรงเรียนมันขึ้นชื่อว่าเกเฮน่าคือแบบต้องมีลุ้นแล้วนะครับว่าจะได้หรือเปล่าซึ่งผมจำข้อความของนางได้นะฮะเพราะว่าในรหัสรองของผมเนี่ยคือมีแล้วไงในรหัสหลักยังไม่มีนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคลิปนี้ ก็หวังว่าจะมานะครับน้องอันนะ โอเคไปนะครับเราไปสุ่มกาชากันดีกว่า ก็ สุ่มเป็นตู้นี้แล้วกันนะครับ ตู้แรกนี่แหละนะฮะหรือเปล่า เราก็สุ่มเป็นตู้2แล้วกันนะครับ ตู้นี้นะ ไม่เพิ่ม rate นะครับ เพราะว่าตู้แรกเนี่ยคือเพิ่ม rate ตัวใหม่นะครับ น้องมาชิโร่นะ แต่ว่าตู้2เนี่ยคือจะไม่เพิ่ม rate นะครับ ก็เป็นตู้ปกติ ก็หวังว่าน้องอันจะมานะ ตอนนี้ภาพก็ค้างด้วย คือแบบค้างอยู่หน้าน้องอันด้วย ลางบอกมันดีแล้วไง น้องต้องมาหาพี่แล้วนะคลิปนี้ อย่าให้เกลือเหมือน7บาปเลยนะครับ ขอร้องเถอะ เพราะว่า7บาปนี่คือเกลือแดกมาก ก็หวังว่า Blue Archive จะไม่เกลือนะ ไปตูมแรกนะครับ ก็มาดิครับอัดหรือยังเนี่ยอัดแล้วใช่ไหม มาทุกคน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะ ยังไง ก็มีลุ้นตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ สีรุ้งหรือเปล่าสีฟ้านะฮะ เราก็มีลุ้นข้างในอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ามันแตกรุ้งเนี่ยคือโอเคเลยนะฮะ เราก็เขียนไปว่าน้องอันนะครับ อันนี่ไง อันแบบอันเลยอะ <laughs> อ่ะ อย่างนี้แล้วกันนะครับ น้องเอาก็ เรียบร้อย ตูมแรกก็เกลือไปนะเขาเรียกว่าเปิดคลิปแบบสวยงามนะครับ ความเกลือ เป็นทุกคลิปกาชาเนี่ยคือพี่เปิดตัวอย่างนี้แหละนะครับ
本の中の物語のように、
แบบว่า
私たちの物語が
เขาเรียกว่าอ่อยเหยื่อไปก่อนนะฮะ
始まります。
หลอกล่อดวงไปก่อนนะ ก็ได้เป็น2ดาวมา3ตัวนะนะครับ มีน้องยูกะด้วยนะฮะ นางเอกของเรื่องไป ตูมที่2นะครับ มา 1,200 เพชรนะ3ดาวต้องมาแล้วนะครับ ตูม2เนี่ยยังไงก็เป็นสีฟ้านะฮะ ถ้าเป็นสีฟ้าอย่างนี้เราต้องเขียนว่าเกลือนะครับ คือแบบเขาเรียกว่า สลายดวงไปก่อนอะเกลือไป เกลือแบบอย่างนี้ด้วย คือแบบว่าเขียนอะไรเนี่ยจาน ก็เรียบร้อยนะครับ ตูม2ก็เกลือไป
試練が怖い時。
อ่ะโอเค skip ไปดีกว่า ได้เป็นน้องอาซุมะมาตัวหนึ่งแล้วก็เป็นน้องอะไรเนี่ย คนนี้ใส่แว่นจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งน้องคนนี้ก็เป็นตัว support ด้วยนะ แล้วก็เป็นตัว heal หมู่ที่ดีมากอีกตัวหนึ่งนะตัวนี้ มาตูม2ก็เกลือไปนะครับ ตูมที่3มาทุกคน ก็หวังว่า3ดาวจะมานะฮะ จะมาหรือเปล่า3ดาวนะ มา ฮึบ สีฟ้าอลามอีกแล้วเหรอ ถามจริง จะเกลือทุกเกมไม่ได้นะครับ นี่ไงไม่แตกลุงด้วย โอ้โห จาน
試練が怖い時、
จะเกลือทุกเกมเลยเหรอ
苦難に負けそうな時、
เรียบร้อย ก็ได้เป็นตัวน้องจุนโกะมา 2 ตัวเลยนะครับ2 ดาวนะ
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ตูมที่3ก็ถือว่าเรียบร้อยไปนะครับ เกลือแดกนะฮะ โอเค ตูมที่4นะทุกคน มา3ดาวขอสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปหาน้องอันน่ะ ขอตัวหนึ่งยังไงเป็นสีฟ้าอีกแล้วเหรอ เฮ้ยจานจะเกลืออย่างนี้ทุกเกมไม่ได้นะ ยังไงแตกลุงไหม ฮึบอุ้ยแตกลุงนะฮะ โอเคกี่ตัว ตัวหนึ่งนะครับ
少女を美しくするのは
ตัวแรกก็เป็นตัว support นะน้องคนนี้
化粧ではなく熱。
ก็ขอให้โรงเรียนเกเฮน่ามาแล้วกันนะฮะ
本の中の物語のように。
ตัวที่ 3
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ตัวนี้ก็เป็นน้องอาซึนะ ก็เป็นนางเอกของ Sword Art Online นะครับ <laughs> ใช่เหรอวะ มา
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
อ่ะโอเคน้องคนนี้เป็น support
私がすぐに駆け。
ปึ๊บตัวนี้แหละนะครับยังไง ชุนใช่ไหม ไม่ใช่นะครับเป็น support อีกหนึ่งตัวเป็น special นะ
お日様登場。
ก็ได้เป็นน้องซายามานะครับเป็นแม่หนู
今回の実験の被験体はどこだ？
เป็นสายพิษนะตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ skill ของน้องเนี่ย skill หมู่นี่คือค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็เป็น skill ประเภทดอทเลือดด้วยนะฮะ ได้อยู่นะแต่ว่าแบบอยากได้ตัวที่เป็น striker มาอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
ไม่น้องอันก็เป็นอามิแล้วกันนะครับเป็นตัวแท้งนะ
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
โอเคตูมที่4ก็ถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่นะครับก็ได้เป็นตัว support มา ตูมที่5ไปทุกคน ตูมที่5นะก็หวังว่าน้องอันหรือไม่ก็อามิจะมานะครับอยากเปลี่ยนแทงแล้วฮึบ3ดาวหรือเปล่าลุงหรือเปล่ายังไง ก็ยังเป็นสีฟ้ายาวๆเลยนะฮะ ถามจริงเอางั้นจริงเหรอ ยังไงเปลี่ยนสีไหมเปลี่ยนสีไหม <laughs> ไม่เปลี่ยนว่ะ skip ดิจานรอเลยครับ
私が来ても
เรียบร้อยนะฮะ
よかったんでしょうか。
ก็ได้เป็น2ดาวมา3ตัวนะครับตัวนี้เป็นตัวแทงที่ดีนะตัวเนี้ย
邪魔だと思いましたら、
แต่ว่าไม่ต้องการไงต้องการ3 ดาวไงตัวแทง
いつでもおっしゃってください。
ตูมที่6แล้วนะครับตูมสุดท้ายแล้วหวังว่าน้องอันกับน้องอามิจะมานะฮะสาธุ99นะครับขอหน่อยเถอะไป ตูมที่6นะ มันยังไงสิ จะมาหรือเปล่า ฮึบโอ้โห คือแบบว่า จานจะเกลือทุกเกมเลยเหรอ ถามจริง จานจะเกลือทุกเกมไม่ได้นะครับคือแบบนี่เกลือทุกเกมเลยนะเนี่ย โอ้โหเกลือแดกมากนะครับตูมนี้นะ
少女を美しくするのは
เรียบร้อยนะครับ
化粧ではなく
ตูมที่6 ก็เกลือไปนะครับทุกคนอะไรกันครับเนี่ย
日常さ。
เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ไหวแล้วไปเปิดอีกสักตูมแล้วกันตูมที่7นะเป็นเลขสวยด้วยตูม7นะครับมานะครับทุกคน3ดาวสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับไป มาไหม ฮึบ อุ้ยมาแล้วนะครับ3ดาวนะโอเค น้องอันมาหาพี่หน่อยมาน้องอันนะครับมาหาพี่ ฮึบกี่ตัว ตัวเดียวนะครับได้มาลุ้นกัน
怪我をされた方はいらっしゃいますか？奥空あやねです。
ตัวที่2 ก็ได้เป็นตัว support นะครับโอเค2ดาวนะ
小さいからってなめないで。
ตัวที่3 ก็ได้เป็นตัว support อีกแล้วเหรอครับ
将来性はものすごいんだから。
อย่าบอกนะว่าตัวที่4นี่จะเป็น support นะ3ดาว support คือพอแล้วนะฮะอย่ามาเลยนะโรงเรียนเกเฮน่าต้องมาแล้วแหละก็หวังว่าโรงเรียนเกเฮน่าจะมานะไป มาทุกคนมาลุ้นกันพร้อมกันนะครับปุ๊บยังไงโอ้โหไม่ใช่ว่ะ เป็นโรงเรียนของนางเอกนะโอ้โหถามจริง อย่าบอกนะว่าตัวที่4นี่จะเป็น support นะ คือแบบว่าได้ support มาอีกแล้วเหรอ
今入れると予測して待ってた。
ก็เป็นน้องฮิบิกินะตัวนี้คือแบบ
先生が
เป็นสาย support ไง
私の名前を呼んでくれる。
คือจานอย่าลืมนะว่ารหัสของจานเนี่ยมี support ที่เป็น special เนี่ยถึง3ตัวเลย แล้วก็เป็น3ดาวด้วย จะมากันทำไมเยอะแยะ อะไรกันครับเนี่ย
説明や解説が必要なら私に任せてください。
เรียบร้อยนะครับมันล้นแล้วไงทีมตอนนี้คือแบบ support นี่คือมี3ตัวแล้วไง3ดาวเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปใส่ให้ทีม2แล้วกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้คือแบบปั้น1ทีมไม่ได้นะ ต้องปั้นถึง2ทีม3ทีมขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปใส่ทีม2แล้วกันนะตัวนี้ โอเค น้องฮิบิกิของเรานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนก็ถือว่าเกลือไปนะครับวันนี้
ようこそ、先生。
ก็ถือว่าเกลืออีกแล้วนะฮะ
今日も一緒に正義のために頑張りましょう。
เดือนนี้คือแบบเป็นเดือนเกลือแห่งปีจริงๆนะ เกมไหนก็เกลือนะครับจานน้องๆเกลือกันไหมเกมเนี้ยนะครับ พี่คิดว่ามันตอนช่วงแรกๆอ่ะก็ดีอยู่นะ3ดาวนี่ออกเยอะอยู่นะ แต่พอแบบเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเวล33แล้วเนี่ยคือแบบโอ้โห3ดาวหายากมากนะครับ ไม่ออกสักทีเลยนะฮะโอเค แต่ก็นั่นแหละนะครับ อยู่ที่ดวงด้วย ถ้าดวงคนแบบมันจะแย่จริงก็เกลือแดกนะครับอย่างผมเนี่ย โอเค คลิปในวันนี้ก็ลาไปเท่านี้แหละนะครับ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือกด Subscribe ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปของผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปไลน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ส่วนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม